สวัสดีครับผมอาจารย์ มื้อนี้อากาศ ฝนตกมาสองมื้ออาทิตย์นี้ว่าสิออกบ่ได้ออกครับฟ้าครึ้มมาแล้ว มันขี่รถเขาหนทางเขาน้ำปลาว่าอะไรครับฝนตกมันแฉะมันติดล้อรถดินเหนียวทั้งนี้ ครับ สิมาขัดเขาให้นก ขัดเขาให้นก ขัดเขาใบหัวสิไข่ครับผม ใบหัวสิไข่ล่ะครับอาจารย์ อ๋อ เจ้าฝาด นกไงได้เฉลยตัวหนึ่งเนี่ยเอา เสียงฝาดเสียงดี เป็นต่อเร็วครับผม ต่อเร็วครับผม จิตตาเหรียญครับนกตัวนี้ ครับผม เจ้าฝาด นกผม ที่ปั้นขึ้นตรงไม้นะครับ ใส่กันได้แล้วขึ้นต้นไม้ในขันเลยคนนี้ ที่ฝึกครับผมที่ฝึกฝึกไปเรื่อย จนจนจริงอาจารย์ ที่มาขัดเขาได้ ใบหัวสิไข่ เขา เจ้าก็ได้เขาเปลือกเขาเหนียวเขาก็ได้ ใส่กินกับกินดีอยู่ สุดยอดเลยอาจารย์ ขัดออกจังหน่อยใบหัวสิไข่หอมๆ กินแล้วนกขึ้นเรื่อยเลยอาจารย์ ผมเห็นแตะผู้เฒ่ารุ่นเก่าๆแต่ว่าเห็ดผมเลยเห็ดเรื่องน้ำ บางเจ้าก็เอาไข่เอาไข่เขาเนี่ยไข่ไข่เหลืองๆนะ ครับมาเคาะซะเลย อืม ดินอยู่ครับเจ้ามาขึ้นต้นไม้นี่บ่ดิน ขันอย่างเดียว เขาทาอยู่อาจารย์คืออยู่ ครับผม เลยเอามาให้มันเชียงเชียงไปเรื่อยนะครับ ตากแดดแน่เป่าน้ำแน่เป่าน้ำพ่นน้ำนะ ผู้เฒ่ารุ่นเก่าเห็นสิแหละครับผมไปนั่งเบิ่งมันเฮ็ด แต่ว่ารุ่นตั้งแต่รุ่นรุ่นเก่าๆตะกี้นี่อืม นกต่อเนี่ยเพิ่นสิบ่มีหลายตัวเด้ครับเพิ่นสิมีนกต่อตัวเดียวเท่านั้นตะกี้ เขา แพงคัก รุ่นตั้งแต่รุ่น ปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อรุ่นแม่พุ่นล่ะ สมัยก่อนเพิ่นขึ้นต้นไม้เนาะครับเนาะ ขึ้นต้นไม้นี่บ่ย้าน แตนย้านมิ่มย้านหยังเด้ ขึ้นไปเลยครับ เอาเจียขึ้นไปพอห้างแตนสิก็ลงเดี๋ยวบ่ได้ ไหลลงมาทั้งคนทั้งนกตะกี้ก็ได้ ตั้งพื้น อืมดิน อืม เจ้าฝาดเจ้าฝาดตั้งชื่อให้แล้วครับผมสุดยอดเลยผม คัดโดยใบหัวสิงไข่ สุดยอดเลย ผู้เฒ่ารุ่นเก่าเพิ่นเฮ็ดก็เลยเฮ็ดนำเพิ่นนะครับ แล้วนี่เขาผมอยู่บ่มีดินเอียดหรอกดินเอียดบ่ใครมี เราเอาหินใส่ให้กิน กินหินกิน ดินเนี่ยครับว่าเขาชอบกินเนาะ ลงมาใส่ ดินใส่แดดครับผมให้มันนั่นอยู่ในห่มไร เอาฟาด คิดว่าสิเล่นดีอยู่ครับลงตัวนี้ บ่บ่บ่ผิดหวังไม่ถึงต้นไม้เลยขันเลยบ่ผิดหวัง เขาไม่เนาะผู้เฒ่าคนนี้ รุ่นเก่าๆดังเดิมคนนี้ เอามาเกี่ยวเขาสิมันเอาห่วงเขาไว้ใส่พะเนียดไว้ว่าพใส่กงนกไว้ให้มันกินตอดกิน หอมเลยครับผมนี่ แล้วก็ยังหอม ไอ้เต้าหัวอาหารอะไรมันก็สิมันสิบ่นั่นครับมันมากินเขามันหยังชิ้นมันกินหัวอาหารอะไรก็ อ้วน อ้วนหลายนกก็สิบ่หาวกันเลย ใส่เขาดิกินมันกิน ผมสังเกตแล้วมันขาบเม็ดเลือดเม็ดเลือดอยู่แล้ว แซ่บ กัดเขาแล้วครับ ขันเรามันถึงงามเลยครับผม อาจารย์ เดี๋ยว เอาหอยไปต้นไม้เนาะครับมันคือมันขัน อืมจะได้ลูก ใส่ต้นไม้ไป เนี่ยเห็นปะ เอาขึ้นขันเลยนะครับ เนี่ย ใส่ต้นไม้ไว้นี่บ่พาเราเอาขึ้นนี่ขันเลยครับผม เสียงดีพอฟังครับ อ๋อเอาขึ้นหอยอ่ะแค่ขึ้นหอยก็ไม่กับขันนั่นน่ะ ไม่ได้ใส่พะเนียดเนี่ย เสียง เออเสียงไงเสียงดีครับผม ว่า เอาลูกเอา เปลี่ยนได้อาจารย์ <laughs> ถึงใจผมอยู่ครับ ใส่ไปในขันเลย ถึงใจครับ บ่อยากคดเลย <laughs> คู่นี่ตะก้อนแก่งโอ้ย ขันขันก็ดอยอาจารย์ยอมรับอยู่ ปฏิภาออกบ่ได้ขี่ฟ้ามันเป็นยางมากเลยคนที่ตกโอ้ย แต่เมื่อเช้าผมว่าฟังตอนแล้วว่ามันเฉลยมันขันตัวหนึ่งนะขันคือจังไดผมว่ามันตัวใดขัน กำลังฟังอยู่เมื่อเช้านะครับ เนาะอืม คัดไว้เป็นบางป้าอาจารย์ป้าจังหนึ่งก็เขาต้องคัดไว้ ป้าที่มันเป็นเคยเป็นตอหรอผมก็ต้องไปหามาป้านั่น แล้วเดี๋ยวได้ลูก โทนบินเขามาถือพะเนียดนี่มันก็ เขาขอก็ให้เขาไปลูกโทน ผมไม่ได้เรียกลูกนกเลย ขันได้อาจารย์ขันแล้ว ว่าเสียงเป็นไง เสียงพอได้นะครับผม คู่เลยมันคู่เนี่ยคู่แกนนกคน อืมออกฝาดฝาดจังเลย ใคร คนมักนกเนาะครับเนาะ <laughs> ว่ากันมาเดี๋ยวมักไปมักมัน ครับ ผมอย่าลืมมันกับมักไก่ตี มักหยังก็มักพี่น้องเอ้ย เบียดเบียนซึ่งกันและกันก็พอแล้วก็ต้อง เอา ได้การละบัด เทใส่ถุง ใบหัวจะไข่ลงไตไปเลยหมกไว้ นี่ละอาจารย์ครับผม ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมที่ คันบ่มีนั่นอาการมาได้ก็สิ ขอออกไปเซิร์ฟเบิ่งจะข้าวอยู่แหละแต่ว่ามันจังได๋เพราะว่านี่ทีนี้มันก็ แปดบ่ายแล้ว เอา ขอบคุณหลายๆครับอาจารย์สวัสดีครับ